เรียน คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายธันวา ลิ้มสถาพร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง นางขวัญตา ประสานสงฆ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง และนางปาลีวัน สิทธิการ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านบ่อประดู่ ดิฉัน นางสาวลักษณาวดี พรหมชัยศรี ขอรายงานผลการปฏิบัติงานพอสังเขป ดังนี้ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนวัดดีหลวง ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา มีเนื้อที่ สามสิบสาม ไร่สองงาน สิบเก้า ตารางวา ปัจจุบันเปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีผลลัพธ์ที่ส่งผลต่อสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้เรียนดังนี้ ข้าพเจ้าร่วมวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และต้องการความจำเป็นของผู้เรียน เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการศึกษาตามมาตรฐานการเรียนรู้ การบริหารงานด้วยนวัตกรรมส่งผลให้สถานศึกษามีหลักสูตรที่ความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และส่งเสริมให้ครูทุกคนอบรมพัฒนาทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก และจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ รางวัลชนะเลิศ ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนขนาดกลาง ในการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน และได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้า การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ตามขอบข่าย การบริหารงานสี่ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป จัดทำคู่มือการบริหารงานทั้งสี่ฝ่าย ครอบคลุมขอบข่ายของงานแต่ละฝ่าย มีโครงสร้างและคำสั่งมอบหมายงานชัดเจน จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม สะดวก ปลอดภัย น่าอยู่ น่าเรียน มุ่งส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองภารกิจของสถานศึกษา ให้เกิดความคล่องตัว อิสระ ภายใต้กฎหมาย ระเบียบ เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนา มีความรู้ ความสามารถ มีขวัญกำลังใจ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีความมั่นคง และก้าวหน้าในวิชาชีพ งานกิจการนักเรียน มีการขับเคลื่อนงานกิจการนักเรียนผ่านระบบสภานักเรียนที่เข้มแข็ง สภานักเรียนเป็นแกนนำดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม ทุกห้องเรียนมีโครงงานคุณธรรม ส่งเสริมการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น การแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายสมเด็จเจ้าพระโคะ เข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ กิจกรรมโครงงานฐานวิจัย กิจกรรมรักการอ่าน กิจกรรมดังกล่าวเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนนำทักษะและวิชาความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับประสบการณ์โดยตรง มีทักษะชีวิต การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีข้อมูลสารสนเทศ ให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เข้าถึง และนำมาใช้ได้ทันเวลา ทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการศึกษาโดยมีแผนกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษา คุณภาพสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีการประกาศและกำหนดนโยบายการบริหารสถานศึกษาที่ชัดเจน ซึ่งการบริหารงานดำเนินงานภายใต้แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปใช้ปฏิบัติจริง บรรลุเป้าหมาย มีการรายงานผลการดำเนินงานผ่านระบบ ไอ ที เอ ครอบคลุมทุกภาระงาน สามารถตรวจสอบได้ในเว็บไซต์สถานศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ริเริ่มการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่ายการศึกษาสมเด็จเจ้าพะโคะ นอกจากนี้ โรงเรียนมีเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาที่หลากหลาย เช่น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จัดกิจกรรม พี แอล ซี ถอดบทเรียนโครงงานฐานวิจัย ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดีหลวง การดูแลสุขภาพนักเรียน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดีหลวง จัดกิจกรรมสภาเด็กและเยาวชน กิจกรรมสร้างเสริมความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนได้รับบริจาคเครื่องเล่นสนามจากมูลนิธิเวชดุสิต อุปกรณ์กีฬาจากมูลนิธิมหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พอศสองห้าหกห้า ตามช่องทางการติดต่อราชการ เจ็ด ขั้นตอน ทางเว็บไซต์ของสถานศึกษา การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถทักษะใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริหาร มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลที่เกิดจากการดำเนินงานองค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านผู้เรียน หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนบรรลุตามเป้าหมายของโรงเรียนที่ตั้งไว้ สอง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กาบยานี สิบเอ็ด ม หนึ่ง ถึง ม สาม เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองห้าหกห้า ระดับชาติ สาม นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนการแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ม หนึ่ง ถึง ม สาม เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองห้าหกห้า ระดับชาติ สี่ การแข่งขันกีฬากรีฑา ศูนย์เครือข่ายการศึกษาสมเด็จเจ้าพะโคะ โรงเรียนวัดดีหลวง ได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน โดยได้รับรางวัลชนะเลิศจำนวน หก รายการ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จำนวน สาม รายการ ด้านครู หนึ่ง ได้รับเกียรติบัตรครู ผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ผลงานดีเด่น สอง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กาบยานี สิบเอ็ด ม หนึ่ง ถึง ม สาม เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองห้าหกห้า ระดับชาติ สาม ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน การแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ม หนึ่ง ถึง ม สาม เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองห้าหกห้า ระดับชาติ ด้านผู้บริหาร หนึ่ง รางวัลครุชนคนคุณธรรม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง สอง ได้รับเกียรติบัตรผู้บริหาร ผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ผลงานดีเด่น ในงานวันครู ประจำปีพศสองห้าหกหก ด้านสถานศึกษา หนึ่ง รางวัลชนะเลิศผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศของโรงเรียนขนาดกลาง ในการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน จากเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง สอง ผ่านการประเมินเพื่อรับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่สาม ปีการศึกษา สองห้าหกหก ถึง สองห้าเจ็ดศูนย์ สาม รางวัลระดับเหรียญทองแดง หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองห้าหกหก ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตามประเด็นท้าทาย ทั้งสามประเด็น ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนางานตามที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีวิธีการดำเนินการที่ถูกต้อง ครบถ้วน เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในข้อตกลง พี เอ และสะท้อนให้เห็นถึงระดับการปฏิบัติที่คาดหวังตามตำแหน่งและวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เป็นไปตามที่คาดหวัง บรรลุเป้าหมายเชิงปริมาณ ได้ครบถ้วนตามข้อตกลง และมีความถูกต้อง เชื่อถือได้ สรุปผลประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง การพัฒนารูปแบบการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย โดยใช้ดีหลวงโมเดล สองปรับสองแก้วโมเดล เพื่อสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และส่งเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนวัดดีหลวง ผลการดำเนินงานโดยใช้ดีหลวงโมเดล สองปรับสองแก้โมเดล เพื่อสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา และส่งเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนวัดดีหลวง นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาได้รับความคุ้มครอง ดูแลให้มีความปลอดภัย มีความรู้ความเข้าใจด้านความปลอดภัยสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนความปลอดภัย โรงเรียนกับหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยสถานศึกษา สรุปผลประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างคุณภาพผู้เรียนภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของโรงเรียนวัดดีหลวง ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ จากผลการดำเนินงานส่งผลให้การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกห้า คะแนนเฉลี่ยร้อยละที่ได้คือ หกสิบแปดจุดหนึ่งห้า มีค่าพัฒนาเพิ่มขึ้นกว่าปีการศึกษา สองห้าหกสาม คือ บวก หนึ่งจุดสองเจ็ด การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองห้าหกห้า ด้านภาษาไทย คะแนนเฉลี่ยร้อยละที่ได้คือ หกสิบเจ็ดจุดสี่ห้า มีค่าพัฒนาเพิ่มขึ้นกว่าปีการศึกษา สองห้าหกสาม คือ บวก สิบจุดเจ็ดศูนย์ การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองห้าหกห้า ด้านคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยร้อยละที่ได้คือ เจ็ดสิบสองจุดสามหก มีค่าพัฒนาเพิ่มขึ้นกว่าปีการศึกษา สองห้าหกสาม คือ บวก ยี่สิบแปดจุดแปดหก สรุปผลประเด็นท้าทายเรื่องที่สาม การบริหารจัดการศึกษาปฐมวัยด้วย สาม เอส หนึ่ง ซี เค เอส จี โมเดล การบริหารจัดการศึกษาประถมวัยด้วย สาม เอส หนึ่ง ซี เค เอส จี โมเดล เป็นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยมุ่งเน้นให้เด็กปฐมวัยลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เด็กได้เผชิญกับสถานการณ์และหาแนวทางในการแก้ปัญหาด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เด็กได้นำความรู้ที่ได้รับมาสร้างเป็นความรู้ใหม่ โดยครูจะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านสื่อ และอำนวยความสะดวกให้เด็กได้เรียนรู้อย่างมีความหมาย โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมหลัก หก กิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมเล่นตามมุม ห้า กิจกรรมเกมการศึกษา และ หก กิจกรรมกลางแจ้ง มีการทดลองวิทยาศาสตร์ ยี่สิบ กิจกรรม หนึ่ง โครงงานต่อหนึ่งปีการศึกษา การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่ยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ มีความวิริยะอุตสาหะ และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ไม่เคยได้รับโทษ หรือความผิดทางวินัยตลอดระยะเวลาในการรับราชการ จากการทำงานที่กล่าวมาข้างต้น ข้าพเจ้ามีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป ขอบคุณค่ะ